เอาเหรียญบาทไม่หมดเลยพี่
เอาเอาเท่าไหร่อ่ะ
เอาเหรียญบาทไม่หมดเลย
วิทยากร
พอเหอะ
วิทยากร
เอาของพี่ไปเท่าไหร่นี่คือของพี่หมดเลยใช่ไหม
ก็ของพี่หมดเลยผมยืมพี่หมดเลยอ่า
อ่ะของพี่อ่ะของพี่
ไปเปิดดูทีหลังเดี๋ยวฮากันกระจาย
อ่าสมมุตินะสมมติมีคนเล่นทั้งหมดห้าคนนะ
มันโตแล้ว
สมมติค่า
กองกลาง
อ่าค่าค่าส่งคนละบาทนะ
เป็นห้าบาท
ครับ
อ่าหนึ่งสอง
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าบาทนี่คือกองกลางนะ
อ่า
ห้าคน
แจกไพ่ไปปุ๊บสามใบ
อ่า อ่ะแจกแจกอ่ะพี่แจกให้
สามใบเสร็จ
คนละสามใบ
ดูเอามา
อ่า สมมติเอาวางกองกองก็ได้พี่ก็คือเอาเป็น
ห้าคนห้าคน
อ่าอ่า
สื่อการสอน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า สมมติก็คือนี่คือสามใบแล้วนะสมมติทุกคนเปิดไพ่
วิดีโอสื่อการสอนอยู่
อืม
มา
มันทำให้เหมือนจริงนะอ่ะสามใบ
เออสามใบสามใบเอาแจกสามใบแจกสามใบเขาไม่เข้าใจพวกนี้
อืม
เออ
สมมติ
เข้าใจยาก
นี่คนแรก
นี่ของพี่อ่ะนี่ของพี่
คนแรกดูไพ่
เออ
สมมติเห็นไพ่ตัวนี้มานะ
มีหกแต้ม
อันนี้มีหกแต้ม
อ่
เออ
ก็ลองคิดดูว่าไพ่เราอยากจะสู้ไหม
า
เออไม่สู้
ถ้าอยากจะสู้เราบอกไปเลย
ก็บอก
เกเพิ่มอีกหนึ่งบาท
หนึ่งบาท
อ่ะสมมติว่าทางนี้สู้แล้ว
อ่า อ่า อันนี้สู้ อันนี้ดูเสร็จปุ๊บ
อ่า
เราเห็นไพ่กันนะ อันนี้มันเท่าไหร่
เออ
อันนี้เก้าแต้มใช่ป่ะ
อืม
น่าสู้อีก
เอ้ยแต้มเดียว แต้มเดียว อันนี้แต้มเดียว
ไอ้เกเพิ่มหนึ่งบาทนี่มันมีผลอะไรวะ
อ่าก็เดี๋ยวจะมีผลก็คือ
มี
แต่
อ๋อ
ซื้อทั้งวงไง
คือ อ่า คือแต่ละคนจะไม่รู้ สมมุติว่า
อ๋อพี่ไม่
อันนี้มึงอัดเลยใช่ไหมเนี่ย
นะครับสื่อการสอนครับพี่
มึงมึงจะลดใน เค เค พี เลยใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวกูขอมิดจะโอเค
ไม่ทันแล้ว
อ่า สมมติ สมมติคนที่สองมา คนที่สองเห็นแล้วว่า
แต้มเดียวไม่สู้หมอไป
อ่า สมมติมีแต้มเดียว สมมติอันนี้ไม่สู้นะ หมอบไป
หมอไปก็คือจบ
ไม่สู้ก็หมอบกับความไพ่เลย คือเลิกเล่นเลย
จบ
ไม่เล่น
อ่า
ก็คือไอไอบาทหนึ่งที่ลงตาแรกก็คือเสียเปล่าไปเลย
เออ
ยอมแล้วยอม
อันนี้มีแปดแต้ม
ไอคนที่สามอันนี้มีแปดแต้ม มีคู่
อ่าสู้
อันนี้ครับว่า
เออ
ผู้หมายถึงอะไร
อันนี้
เออ
อ่า
ไง
อ่า เดี๋ยวจะบอกทีหนึ่งก็คือ
ตัวที่ไพ่ที่ใหญ่ที่สุดไง
อ่า อันนี้คือแปดแปดแต้ม
เออ
มันคิดว่าไพ่เขาดี
เอาไหม
ครับดูดูดูหน่อยครับไม่ไม่เกี่ยวผมครับ
แน่นอนแปดแต้ม ไพ่แปดแต้มมาปุ๊บเขาเห็นแล้วว่า
ตาม
ที่คนแรกเกมมาบาทหนึ่ง
หนึ่งตาม
เขาตามหนึ่งบาทเขาเกทับไปอีกหนึ่งบาท
แล้วก็เกทับอีกหนึ่งบาท
เออ
นะ
กลายเป็นว่าเป็นสามบาทแล้ว เงินที่เกไป
สามบาท เออ
ไอคนนี้มาปุ๊บดูไพ่
ตามตาม
ก้อยเดือด
ถ้าเห็นว่าไพ่มันดี
เก้าแต้มอันนี้เก้าแต้มเลยนี่
มันก็ต้อง
มันรู้สึกว่ามันดีมากอะ
อันนี้เก้าแต้ม
อ่าก็ต้องตามไปก่อนสามบาทเพราะว่านี่เติมไปหนึ่งนี่ไป
เก้าแต้ม บาทสามบาทตาม
อืม
สองใช่ไหมเราต้องเกเพิ่มอีกหนึ่งบาท
ตาม
อืม
หนึ่งบาท
โอ้มันโดนจ่ายตั้งสี่บาทนะ
อ่ะแล้วแต่จะเกเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่ว่าบาทหนึ่ง
ถูกต้อง อาจจะเกเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ คือถ้าสมมุติว่า คนนี้ จ่ายไปแล้วบาทหนึ่งแต่ทั้งหมดคนสุดท้ายที่ลงคือจ่ายไปแล้วสี่บาท
อืม
อืมอืม
ก็คือถ้าคนนี้อยากจะดูไพ่อยากจะอ่าอยากจะดู
ยังจะสู้อีกก็ต้องจ่ายเพิ่ม
หรืออยากจะสู้ หรืออยากจะเกเพิ่ม
อืม
ถ้าถ้าอยากจะจบแค่ตรงนี้โอเค ขอแค่ดูไพ่คือจ่ายแค่สามบาท
อืม
อืม
คือเติมให้ตัวเองครบสี่
อืม
ให้เท่าคนอื่น
อันนี้ก็เติมให้ตัวเองครบสี่แต่ถ้าสมมุติว่าเราดูว่าไพ่กูเจ๋งแน่ๆ
อืม
ตามไปสาม
ตาม เราเกเพิ่ม
ตามไปสามแล้วเกเพิ่มอีก
อืม
อันนี้ก็ถ้าอยากจะดูไพ่ก็ต้องตามให้เงิน
บาทหนึ่ง
อ่า
เท่ากับเงินกองกลางให้มากที่สุด
โอ้ มันก็จะได้เงินเยอะมาก
ใช
ถูกต้องก็คือล่งทุนบาทเดียว
เลย
แต่ได้มาเยอะ แต่ถ้าเสียคือเสียเยอะ
บาทบาทที่ไหนล่ะถ้าไปเคคนอื่นเขาอ๋อ
อืม อยู่ที่ใจไงโยอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ
เอามามามา
อยู่ที่ใจกับจิตวิทยา
มาวัด
มันจะมีแล้วคราวนี้วิธีการ
กับปาก อยู่ที่ใจกับปาก
อ่าอันนี้กันนี่หมดนะคราวนี้กติกาก็คือ
จบจบจบนี่นี่นี่ชอบ
แต้มแต้มก็เรียงไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม
อ่า
แล้วก็สีอะไรก็ได้
อะไรคืออะไรคือเจ็ดแปดเก้าหมายถึงว่าแต้มแต้มแต้ม
อ่าแต้ม
แต้ม
อ่า แล้วก็สี
อะไร
อธิบายโคตรนานเลย
สีก็คือสีเดียวกัน
นี่
สีเดียวกันสีชนะแต้ม
นี่ อนาคตพี่เลยนะเนี่ย
อ่า สีสีชนะแต้ม จะเป็นสีนี้ สีนี้
สีมันชนะ
อ่า
แต้มเท่าไหร่ก็ช่างแต่ขอให้เป็นสีเดียวกัน
ได้
ขอให้เป็นสีเดียวกันแดงก็แดงดำก็ดำ
ทั้งสามใบ อืม
เออ
ถือว่าชนะแต้ม
แดงก็ตัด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 
ผู้ผู้ช่วยวิทยากรอันนี้
พี่ถ้าถ้าถ้าแดงหมดเลยไม่ว่าไม่ว่า
ตัดหมดเลย แต่เป็นให้แดงอย่างเงี้ย
แดงไม่ให้แดงดอกเดียวกันไงแดงดอกเดียวกัน
อ๋อ อ๋อถ้าแดงดอกเดียวกันหมดก็
เออ
อ่า
คือชนะชนะ
อืม แต้มสีต่อมาก็ผี
ใช่ชนะแต้ม
ผีก็คือพวกแจ็คแหม่มคิง
ฝรั่งฝรั่งอ่ะ
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งฝรั่งไอ้พวกมีขอบ
ฝรั่ง
พวกมีขอบ
อ่า
คือพี่อย่างเงี้ยพี่จะบอกว่าพี่โดนโกงง่ายอ่ะ
เออ
อ่าแล้วแต่ครับพี่พี่จะสู้หรือเปล่า
แต่ถ้าเป็น
อืม
ก็แค่นั้น
ตองเองพี่จะโกงคนอื่นง่ายกว่าสิคะไม่ใช
มันไม่มันไม่มีใครโก่ง
แต้มสี
เอาล้อ
ผี
ผี
เล่น
ผีก็คือไอ้พวกแจ็คแหม่มคิง
อืม
อืม
อ่าเลียง
ฝรั่ง
ไม่เหมือนกันเหรอ
เลียงก็คืออะไรก็ได้
ใจวะ
อืม
สองสามสี่
ก็
ห้าหกเจ็ดหรืออะไร
ฮะ
สองห่อไม่เหมือนกันเหรอ
ก็ได้แต่เอ็ดหนึ่งสองไม่นับ
อันนั้นมันเป็น
อืม
ได้พี่เข้าสับอันนี้เป็นพี่พอจะเข้าใจละ
ต้องเป็นแจ็คอ่าต้องเป็นแหม่มคิงเอ็ด
อืม
พี่จะเล่นเพื่อการศึกษาตาละบาทใครจะเล่นบ้าง
อ่า
อ่าเล่นครับเล่นเล่นเล่น
อ่ะขอบคุณท่านวิทยากรหน่อยครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค สมัยหน้าเลือกผมด้วยนะครับเบอร์เจ็ดสิบเจ็ด